โอ้โห ไอ้เพื่อนบ้า ไม่เห็นจะมีใครบอกเราเลย คุณเคยลืมรูดซิปกางเกงทั้งวันไหมครับ ผมเคย วันนั้นเป็นวันที่ผมไปโรงเรียนตามปกติ แต่ผมเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำไมนะทำไม ทำไมถึงมีสายตาแปลกๆจับจ้องมาที่ผม ไม่ใช่แค่คนเดียวด้วย ฮะ คุณถามว่าแปลกยังไงน่ะเหรอ เอ่มก็ผมเห็นบางคนมองมาที่ผม แล้วก็หันกลับไปคิกคักคิกคักหัวเราะกับเพื่อน บางคนผมก็ไม่รู้จักเดินผ่านกัน และทำสีหน้าแปลกๆ เหมือนมีอะไรอยากจะพูด แต่ไม่พูด เป็นคุณก็น่าจะรู้สึกสงสัยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใช่ไหม เพื่อนผมมันก็ทำตัวแปลกๆกันทั้งกลุ่มเลย ถามว่ามีอะไร พวกมันก็ไม่ตอบ พักกลางวันไปกินข้าวโรงอาหาร ก็มีแต่สายตาแปลกๆมอง ขึ้นมาบนห้องก็เลยลองเอามือถือเซลฟี่หน้าตัวเองดู พลิกซ้ายพลิกขวาก้มเงย ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ ไปจนถึงตกเย็นเลิกเรียน ก็ยังถูกมองอีก มันอะไรกันเนี่ย สุดท้ายกลับไปถึงบ้าน ปวดฉี่เข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ